นะเพราะช้อนมันตัวเหมือนกุ้งอะช้อนมันโดดเลยอะ
กุ้ง
ไหนไหน
ไม่เชื่อก็บอกเลยเฮ้ยเนี่ย
ไอ้พี่มาศเขาไปเลี้ยง
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กๆไม่ใช่ตัวใหญ่
ตัวเล็กไม่ใหญ่ เนี่ย
ไม่อ่ะ
ดูดิไปละแม่งเร็ววิมาเลย
พี่ฟัง
แมงงองแงงแมงงองแงง
ผมก็ว่าแมง
เนี่ยฟองดูเนี่ยฟองมาดูเนี่ยขึ้นเนี่ยเห็นป่ะ
ผมว่ามอง แมงอันนั่นแหละอะไรนั่นลูกน้ำอ่ะ
เนี่ย เนี่ย
ไหนไม่มีหรอก
หรือว่าตัวลูกอะไรวะลูกเขียดอะไรหรือเปล่าวะที่มัน
มันไม่
เนี่ย
เล็ก
ไอ้ลูกหาง
ไอ้เหี้ย
ไม่พี่แป้น
ๆเนี่ย
เอ้ย
ไม่พี่แป้นรู้จักกุ้งป่ะ
นั่นแหละ
ไม่พี่แป้นรู้จักกุ้งป่ะ
ไม่ใช่ลูกกุ้ง
ไม่ใช่ลูกเนี่ยมันเหมือนแต่ไม่ใช่กุ้งพี่แป้น
ไม่กุ้งไม่อย่างงี้หรอกไม่กุ้งหรอก
ถ้ากุ้งไม่วิ่งอย่างนี้ไม่ใช่กุ้งแล้วไม่ใช่แล้วถ้ากุ้งไม่วิ่งอย่างนี้กุ้งจะลอยแบบนั้นอันนี้ไม่ใช่กุ้งแล้วน่าจะเป็นลูกแมลงที่มันมาไข่แล้วมันกำลังฟักตัว
บ้าน พี่แป้นเคยเห็นกุ้งป่ะ
ไม่ใช่กุ้งเหรอวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่แป้นเคยเห็นกุ้งป่ะ
เฮ้ยผมว่ากุ้ง
ที่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
ค่ายไม่
ก่อนผมมาช้อน
ถ้า
เลี้ยง
เนี่ย
กุ้งมันก็จะไม่วิ่ง
พี่มาศเขายังบอกไม่ได้เลี้ยงกุ้งมาเลย
อย่างนี้ กุ้งมันจะค่อยๆไปมันจะไม่วิ่งอย่างนี้
นึกออกแล้วอันนี้เขาเรียกจุ้ง
เหรอ
จุง
จุ้ง
มีเหรอชิบหาย
ไอ้เครื่องบอก
เกิดมาไม่เคยได้ยินจุ้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แรกคิดว่ากุ้ง
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
พี่แป้นรู้จักกุ้งไหม
ถ้ากุ้งมันจะไม่
แม่งเอ้
ฮะ
วิ่งอย่างนี้อันนี้มันวิ่งว่ายอย่างนี้แหละไม่ใช่กุ้ง
ยกูว่า พงดูดีๆมึงดูดีๆมึงดูดีๆ
ไม่ใช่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 พี่แป้น
จุ้ง
ไม่เมื่อกี้แกก็บอกพี่พงษ์เขาก็บอกว่ากุ้งเหมือนกัน
ถ้ากุ้งมันจะค่อยๆไปอย่างนี้ไอ้นี่มัน ไปอย่างนี้แหละไม่ใช่กุ้งแล้วน่าจะเป็น
นี่ลูกกุ้งนะ
ลูกแมลงมีเหรอ
ฮะเอาเรามาอีกแล้วยืนยันว่า
น่า
มีคนรู้ไหม
อ้าวเป็นไง
เนี่ยเต็มเลย
อ้าวเนี่ยเป็นไงเนี่ยใช่ไหม
เอาทีนี้ อะไรไปปกติ
ใช่เนี่ย
เนี่ย
สงสัยแล้วเว้ย
ลูกมัน
เอา
เนี่ย
เออ
มา
แล้วมันมายังไงของมัน ไอ้รันมันเอามาใส่ไว้
เออ
อ้าวเห็นไหม
เอออ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
เออชอน เอ้ย are you โอ้
ต้องมีคนมาตัดสิน
Tonight last night you look white fight เมื่อคืนดูไหม ไอ้ฮัสซัน fight
โอ้ฮัสซัน
เออ
ไอ้รันเอามาใส่ไว้ตอนนั้น
อ๋อมีกุ้งมีกุ้งครูก้องบอกมี
ใส่ไว้สองสามตัว
โอ้โหนี่มันเยอะนะ
กุ้งครับเนี่ย นี่บ่อกุ้งนะครับเนี่ย
เยอะดิ
เอาสองสามตัวมันเยอะอะไรขนาดนั้น
กุ้ง กุ้งอะไรครูก้องเนี่ยกุ้งอะไรเนี่ยในบ่อเนี่ย
กุ้งแม่น้ำไง
เออกุ้งแม่น้ำเลยเหรอ
นะ
โอ้ยเออเนี่ยเดี๋ยวขายเดี๋ยวจับขายได้พี่แป้น
เนี่ยนะ โอ้ย
ใส่ตั้งปีแล้ว
แม่เนี่ยแม่ได้กล้องมาพูดกูตายก็โดนลุมเลย
ตายเดินลุมดิ
โอ้นี่
โดนลุมเลยเนี่ย
น้าชาติบอกใส่ไว้กับปีที่แล้วตัวขนาดนี้เราจะกินได้เมื่อไหร่เนี่ย
เห็นป่ะเนี่ย
แป้น
กุ้งนั่นแหละเนี่ย
โอ้โอ้
แป้น
เออ
รู้เราดูเหมือน
น้าชาติ
เออ
ปลาว่ะ
บอกใส่ไว้กับปีที่แล้วมันคือตัวขนาดนี้เราจะได้กินเมื่อไหร่
พี่ฟองดูเป็นอะไร
ข้างล่างนะ
ปลา
ปลาเหรอ
อ๋อ
ลูกปลาหางนกยูง
ไอ้
ลูกปลาเหรอ
เออ
อ๋อมีกุ้งมีกุ้งมีกุ้งครูก้องยืนยัน
น่าจะใช่กุ้งแล้ว
ใช่
แล้ว มีกุ้ง
มันหลายตัวด้วยนะไม่ใช่ตัวเดียวนะ
อ๋อ
ตัวใหญ่มัน
เออตาดี
ไม่กินมันหรอก
นี่เธอ
สายตาดีมากเลย
ถ้ากล้องไม่มาแล้วตายกูโดนลุมตาย
ตา
แป้นตัวใหญ่มันไม่ค่อยกินมัน
จุ้ง จุ้ง อะไรนะ
ตัวใหญ่มันอยู่ข้างล่าง
กุ้งกุ้ง
โหยแป้น
มีกุ้งครับในบ่อกุ้งนะครับในบ่อกุ้ง
เคียงเกาะเต็มเลยเนี่ยมีหอยป่ะเนี่ย
กุ้งแม่น้ำกุ้งแม่น้ำครูรันเอามาปล่อยกุ้งแม่น้ำ กุ้งแม่น้ำ ครูแป้น
หลายตัวหลายเนี่ย
ครูแป้นเก่งนะ
หลายตัวหลายตัว
เออมองเห็นกุ้ง นี่ยังมองเห็นเลยผมยังมองไม่เห็นเลย
เห็นใช่ปะเนี่ย
ไม่เห็นผมไม่เห็น
เออวะไปใส่แว่นไปจะได้ไม่เถียง
ไม่เห็น ตาไม่ดีเลย
อย่างนี้มันไม่โตหรอก มันไม่มีหญ้า
มันไม่มีอาหารนะ
ต้องไอ้จอกแหนอะไรที่ดอกท่อไอ้จอกใหญ่ๆเงี้ยมาใส่
มัน กินตะไคร่น้ำ
กุ้งครับเลี้ยงกุ้งกุ้งแม่น้ำ
โหแต่แม่งเร็วอ่ะ